ภายในโบสถ์ วัดสะพานสูงเขตบางซื่อนะคะ งดงามมากๆเลยจ้า
ก็ลืมไหว้อาธรรมอย่างอื่นถือว่าประมาท เพราะ ประมาทแล้วพลาดแล้วนะครับบอกเอาไว้ว่า ก็เกิดกับคนที่ ได้เห็นโอกาสหมดกันไป เมื่อชีวิตของคนเรานั้นตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ทุกวินาทีนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ให้นึกถึงความตายทุกนาทีนะครับทุกนาทีทุกวินาที นะครับของการได้เป็นคนเป็นคน นึกถึงความตายอะไรนะ มันหักล้างหักหลงหักสงสาร หักกิเลสทุกคนหมดอาการ
ภายในพระอุโบสถนะคะ
ไม่ทุกข์ใจ เป็นส่วนหนึ่งเมื่อมีศรัทธา มีจิตใจบริสุทธิ์ที่ทำบุญแล้วอานิสงส์ก็ท่วมท้วนนะครับใจใช่หน้าตาค่าตอบแทน บุญเงินบาทอาจเงินเกินแสนค่าแก่ใจ เมื่อเก็บเงินทีละร้อยก็เป็นร้อยก็เป็นพัน อยากเก็บบุญก็เช่นกันเก็บหลายวันก็หลายบุญ เมื่อเก็บเงินทีละสิบพอจะ ทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้ทุกท่าน
นี้เป็นทางลอดใต้อุโบสถนะคะ
ขอให้รวยรวยรวยทุกคน สา ธุ
สาธุค่ะ
ญาติโยมบอกว่าชอบตอน
ขออนุญาตนะคะ
โกหกอวยพรนะครับพรทุกพรจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะ
สาธุค่ะ ก็ เดินตามลูกศร เดินตามลูกศร เดินเข้าไปเลย เดินตามลูกศร
อ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
เดินตามลูกศรนะคะ
ใช่มันมีแค่สามรอบ
เดินตามลูกศรค่ะ อ๋อ เดินตามลูกศร
สามรอบ
เดินตามลูกศร
ข้าพเจ้าอธิษฐานจิตมนต์ดำมนต์แดงให้มันหายไปอะไรก็ว่าไปตามที่ขอใครทำอะไรไว้ข้าพเจ้าขอให้มันพ้นภัยอันตรายขอให้มีความสุข
สวยมาก สาธุค่ะ ตรงนี้เป็นใต้พระอุโบสถนะคะ เดินตามลูกศรนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นทางออก เดินตามลูกศร เดินอีกค่ะ
เดินตรงเลยโยมนะ
ขอบคุณค่ะ นมัสการค่ะ เดินตามลูกศร สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ หนูขออนุญาตเดินนะคะ สาธุค่ะ เดินตามลูกศรนะคะ
อาตมาก็ไม่รู้เวลาไหน คือเดี๋ยวทางคณะกรรมการทางคณะสงฆ์ตกลงกันอีกทีเนี่ยคงเวลาไหน น่าจะเป็นตอนเช้า เช้าหลังจาก8 โมงเว้นงานช่วงงานช่วงโควิด เราต้องเว้นไว้ก่อนยก
มาถวายพระป่าลอยฟ้านะคะ เขาก็บอกว่าท่านบอกว่า ท่านให้ดึงอันไหนก็ได้นะคะ เราก็เลยดึงอันนี้นะคะ นี่สาธิตให้ดูนะคะ ดึงค่ะ จึงแล้วเราก็ติดแล้ว โอเค ขออนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ ให้กับนางกระสวยวรรณเขตค่ะ มีพระป่าลอยฟ้านะคะ ทำบุญจ้า สาธุค่ะจ้าสาธุจ้าสาธุ การงานวัดสะพานสูงนะคะ
เยอะ อันนี้ผมมองเห็นความศักดิ์สิทธิ์ พ่อค้าที่ค้าขายในวัดบางคนบางท่าน